โอ้นะครับ วันนี้ต้องเดินขึ้นมานะครับ เดินขึ้นมาด้านบนนะครับ หัวนา นะครับ เพื่อมาเอามัดก้านะครับ เอามัดก้าลงไป ลงไปดำโน่นนะครับ ลงไปดำตรงโน้นนะครับ ก็เลยเดินขึ้นมาข้างบนเอาถ้าเดินลุยเข้ามาก็เดินยากนะครับงั้นเราต้องเดินในคูนาเอานะครับ เดินในคูนาเอาดีกว่านะครับ นี่มัดก้าถึงแล้วนะครับ มัดก้าของเรานะครับ ข้างบนก็ น้ำก็มีไม่เยอะนะครับ ก็ต้องรอฝนโอ้โหมันก้าเยอะมากครับ เช้านี้คงดำไม่หมดหรอกครับนะ เห็นไหมดำไม่หมดแน่ๆโอ้โหหลายสิบมัดเลยนะครับ ดำไม่หมดแน่นอนนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ครูวุฒิจัดให้ฟรีไตครับในยามเช้าวันนี้วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เนี่ยครับมัดก้าที่เดินขึ้นมานะครับ ก็ว่าจะเคลื่อนย้าย ลงไปตรงที่ดำนะครับ วันนี้นะครับอ่าก็เดี๋ยวขนกากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ในเรื่องของการดำดำได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ อ่าว่าตามเวลาที่เราวางไว้ว่า เราจะต้องไปทำงานหลักนะครับ เนี่ยเห็นอย่างเงี้ยตีห้านะครับตีห้านิดๆตีห้ากว่าๆสว่างเร็วมากนะครับ สว่างเร็วมากนี่ครับวันนี้มีอุปกรณ์เสริมครับคือถุงมือนะครับ วันนี้ลองเอามาใช้ดูว่าจะเป็นยังไงว่าจะสำเร็จไหมปีที่แล้วก็ซื้อถุงมือมา ทำไปขาดหมดนะครับ แต่ไม่ใช่แบบนี้นะแต่ไม่ใช่สีนี้เป็นสีขาวปีที่แล้ว อ่าปีนี้ลองตัวนี้ดูสิครับเดี๋ยวค่อยไปติดตามกันว่าจะได้ผลแค่ไหนครับเดี๋ยวขนเนี่ยมัดก้าลงไปข้างล่างก่อนครับโอเคครับ <coughs> นี่นะครับก็เหลือตรงนั้นเมื่อวานทำมาก็มานี่ ยังไม่ได้ทำนะครับนี่อากามานี่หกมัด หิ้วข้างละสาม <laughs> หนักอันนี้ก็ ยังไม่ทำเลยนะครับนี่ฮะ จะพามาดูโอ้ย ตรงนู้นที่ถ่ายไปแล้วเมื่อวานนะครับถ่ายไปแล้วเมื่อวานก็ ตรงนั้นก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ปีนี้ถือว่า ก็ไม่เยอะมากเท่าปีที่แล้ว แต่ว่าก็ยัง ก็ยังพอได้เยอะอยู่ <laughs> ก็ยังเยอะอยู่เออ โอ้ยยังไม่รวมยังไม่รวมตรงนู้นนะยังไม่รวมตัว ตัวเล็กๆน้อยๆทางโน้นแล้วตรงนั้นก็เยอะอยู่นะมองไปตรง ต้นไม้นะนะครับตรงนี้ด้วย อ่ะเดี๋ยวค่อยๆทำไปครับเดี๋ยวไปเอามาอีกสักหกมัดแล้วก็จะดำเลย ก็เดี๋ยวมันหมดค่อยไปเอามาใหม่นะ ก็ต้องลองทำแข่งกับเวลาดูโอ้ตรงนี้แม่ทำไปแล้วนะครับ ตรงนี้ตรงนั้นก็แม่ทำไปสองสองจุดเท่านั้นเอง นะครับ แกว่างๆแกก็มาทำอายุเยอะแล้วก็ บอกว่าไม่มาก็ยังมาอยู่ นี่แหละแกยังไปวังไม่ได้ <laughs> หรือแกเป็นอาชีพแกก็ไม่รู้เนาะนี่นะครับ ตรงนี้นะครับยังว่างอยู่นะครับ นี่ นู่นมัดกายอยู่นู่นนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ยังหยุดไม่ได้ เพราะว่ายัง ยังเคยทำแล้วก็ยังเป็นห่วงอะไรคนเราก็เป็นอย่างนั้นนะครับนะแต่เรามีอาชีพหลัก เราจะทำเหมือนท่านก็ไม่ ไม่ได้เพราะเพราะว่าเราก็ต้องยึดอาชีพหลักแล้วก็อย่างอาชีพนี้ก็จะเป็นอาชีพรองแล้วก็ ทำควบคู่กันไปได้ตาม เท่าที่ทำได้นะสโลแกนเท่าที่ทำได้เนี่ยผมพูดมาตั้งแต่โอ้แต่ เป็นสิบสิบปีแล้ว <laughs> เพราะว่าทำงานมาเป็นสิบสิบปี แล้วก็ ทำคู่กันมาหลายสิบปีเหมือนกันอ่ะ ดังนั้นแล้วก็นะครับมันก็เยอะอยู่แล้วก็จะสู้ต่อไป นู่นนะครับนู่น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 นี่นี่นี่ตรงนี้เดินไปตรงนี้แหละ แต่ว่าดำจริงๆอยู่ประมาณเนี้ยดำจริงๆอยู่ประมาณ ถัดมาอีกนะครับ อ่าวันนี้ก็นี่นะครับลุยกันครับกับการถ่าย ไปเรื่อยๆเนี่ยถุงมือเดี๋ยวถุงมือเนี่ยจะใช้ยังไงจะดำนาได้ไหมแต่กดโทรศัพท์ได้กดโทรศัพท์ได้นะครับถุงมือเจ้านี่เอาโอเคครับลุยครับลุยงานนะครับ นะครับตอนนี้ก็เอามัดการมาประมาณสัก เอ่อสิบกว่ามัดแล้วนะครับนี่ตรงนั้นจุดหนึ่งอันนี้อันนั้นหกมัดอันนี้ เจ็ดนะครับเมื่อกี้เอามาข้างละสี่นะครับเนี่ยก็จะดำไปนะครับ พอดำเท่าที่ทำได้เพราะว่าแข่งกับเวลานิดนึง <laughs> ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆทุกๆวันนะครับก็คงจะได้อยู่นะครับเนี่ยถุงมือก็ลองดำดูแล้วเมื่อกี้ก็ใช้ได้ผลนะครับ ใช้ได้ผลในในระดับหนึ่งเลยทีเดียวอย่างดีเลยแหละ อย่างน้อยๆป้องกันได้นะครับอ่ะเนี่ยครับการทำนาซ่อมเสริมก็อย่างนี้แหละครับก็ ซ่อมไปนะครับส่วนไหนที่ มันไม่ขึ้น นะครับมาทำไมถึงต้องดำซ่อมเสริมทำไมไม่ปล่อยมันเลยก็เสียดายพื้นที่ใช่ไหมครับ เพราะว่า มันเป็นผลผลิตที่จะต้องได้นะครับมันพูดง่ายๆว่า เพิ่มผลผลิตนั่นเองนะครับให้กับนาข้าวให้กับเกษตรกรนะครับ ถ้าเราปักดำได้เยอะ ก็ผลผลิตก็มีแนวโน้มดีนะครับนะ ดังนั้นการดูแลรักษาก็สำคัญนะครับ ดำปักดำซ่อมเสริมแล้วไม่พอก็นี่แหละครับต้องตรงไหนมีหญ้าก็ถอนไปด้วยนะครับนี่ เนี่ยอย่างเงี้ยถอนไปด้วย พอถอนไปด้วยแล้วก็ ดำไปด้วยเรื่อยๆครับเหมือนตัวนั้นนะครับ อ่ะอย่างนั้นถ้าเราไม่ทำเอาก็ ก็เสียผลประโยชน์ถ้าเราทำแล้วมันก็ได้ประโยชน์คือ ผลผลิตที่จะได้นะครับก็อาจจะได้เป็นกระสอบก็ได้นะตรงนั้นอยู่ที่ว่าข้าว เป็นยังไงณปีนั้นแล้วก็การดูแลรักษาด้วยนะครับ การดูแลรักษาก็อยู่ที่แต่ละบุคคลด้วยนะ บางบางคนเขาก็อันมีเงินมีงบเยอะเขาก็การลงทุน เขาก็ใส่ปุ๋ยหลายรอบ สองรอบอย่างเงี้ยก็แล้วสามรอบก็แล้วแต่เขา บางคนก็มีอาหารเสริมเข้ามานะครับ มาฉีดมาพ่นมาบำรุงนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่บุคคลนะครับ การทำนาก็อย่างว่าแหละมันไม่ได้ตายตัวอะไรนะ ไม่ได้ตายตัวทำไมต้องบอกว่าไม่ตายตัวผมว่าอยู่ที่เงินทุนนั่นแหละเงินทุนเยอะก็ทำเอา เงินทุนไม่เยอะก็แล้วแต่ อย่างของพวกเราเงินทุนไม่เยอะเราก็ไม่ได้ ซีเรียสอะไรนะครับ เราก็ใส่ ปุ๋ยใส่อะไรตามตามเท่าที่เราทำได้ นะครับ บางคนลงทุนซื้อปุ๋ยคอกแล้วไม่พอก็ ปุ๋ยเคมีอีกนะครับบางคนเขาก็ใช้สูตรนั่นสูตรนี่นะครับ แต่สูตรเราก็เคยทำลงหลายๆปีแล้วนะ สูตรปุ๋ยเคมีนี่แหละผสมกันเอานะครับ <laughs> ซื้อมาแล้วก็มาผสมใส่ กาละมังคนให้เท่ากันแล้วก็ แบ่งเป็นกระสอบเล็กๆน้อยๆนะครับ แบ่งออกเป็นกระสอบเล็กๆน้อยๆแล้วก็ขนมาทีละเล็กละน้อย แล้วก็มาหว่านทำไมไม่ขนมาเยอะๆเพราะว่ามันหว่านไม่ทันหรอกครับทีเดียวเพราะว่าเราใช้แรงงานตัวเอง นะครับใช้แรงงานตัวเองเราไม่ได้จ้างนะครับ หลายคนอาจจะจ้างคนอื่นทำไปเลยเพราะว่า มันสะดวกดีแล้วก็มีเครื่องพ่นแล้วทุกวันนี้นะครับเอาอันนี้ก็จะดำสาธิตไป พูดไปสักเล็กสักน้อยแล้วกันครับ สาระที่เราทำวันนี้นะครับเพราะว่าวันนี้ ก็มีถุงมือด้วยป้องกันนิดหนึ่งอะไรฝุ่นเฝินเข้าเล็บดินเข้าเล็บนะ ใช้ได้อยู่เดี๋ยว จะซื้อมาฝากแม่ด้วยแต่ว่าผมซื้อมาลองดูปีที่แล้วผมซื้อสีขาวมา ซื้อมาโหลหนึ่งขาดหมดดำยังไม่ถึงสามอันเนี่ยขาดหมด เปลืองเงินเฉยแต่อันนี้ใช้ได้นะใช้ได้ ในงบยี่สิบบาทนะใช้ได้ใช้ได้ถุงละมือละยี่สิบบาทนี่ ใช้ได้ดีเลยนะ นะ อ่ะครับก็ถ่ายคลิปเล่นไปครับพอได้ ห้าได้สิบนะครับ <laughs> ชีวิตมนุษย์ก็อย่างนี้แหละ หนีไม่ได้การใช้เงินเนาะแต่ไม่รู้ตอนไหนจะได้หรอก ทำมาห้าเดือนเลยยังไม่ได้เงินสักบาท <laughs> อ่ะไม่เป็นไรทำไปเรื่อย อ่ะนะครับก็ถ่ายมาได้ประมาณสัก พักหนึ่งแล้วก็จะถ่ายแล้วก็จะทำหน้าต่อเลยนะครับอย่างน้อยๆก็ได้ถ่ายนะครับเพราะว่าถ่ายไว้ก็ ก็ได้ลงได้ออกอากาศนะครับคนที่ ได้ชมได้ดูนะครับก็จะเห็นว่าเออเนี่ยเกษตรกรก็ยังทำอย่างนี้อยู่ในภาคอีสานของเรานะครับ กับนาข้าวหอมไอ้ข้าวหอมมะลินะครับเนี่ยถ่ายทำอยู่ที่ ตำบลหนองแคนะครับอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มันก็อยู่ระหว่างบ้านหัวช้างเนี่ยบ้านหัวช้างฝั่งนี้ นี่ลงไปนี่ก็บ้านป่าขาวนะครับบ้านป่าขาวอันนี้ก็บ้านโนนสูงเห็นไหม มันก็อยู่ละแวกละแวกกลางๆนะครับของตำบล ของตำบลหนองแคกับตำบลจิกสังทองแต่ส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่นี่อยู่ใกล้ๆบนบ้านหัวช้างก็เลยตำบลหนองแคนะครับก็เลยบอกว่าเป็นตำบลหนองแคมากกว่านะครับนี่ก็คือ คุณแม่กำลังดำดูคุณแม่ดำก่อนนะครับนะครับผมก็สาธิตไปแล้วนี่ครับ เดี๋ยว ไปค่ะรอบนี้จะ ซื้อถุงมือนี่มาด้วยนะครับมาให้ทิ้งไว้บ้านให้แม่เด็กใช้ด้วย เผื่อแกใช้นะครับนี่ นี่นะครับเหตุผลที่ต้องดำซ่อมดำเสริม เพื่อเพิ่มผลผลิตนะครับถ้ามีผลผลิตก็มีรายได้ถูกไหมครับนะครับ <laughs> ดังนั้นแล้วนี่ก็คือเพิ่มรายได้เพิ่มผลผลิตไปพร้อมกันนะครับ ก็นั่นแหละครับประมาณนั้นครับนะใน วันนี้อ่ะเดี๋ยวผมดำต่อเลยนะครับถ่ายประมาณนี้นะครับ อ่าเนี่ยนะครับก็ได้ไม่เยอะมากครับประมาณนี้นะเวลานี้นะ ค่อยๆทำไปครับนี่นะ ค่อยทำไป เวลายังมีอ่ะเดี๋ยวเราเอา มัดก้าไป ครับ อันนี้ก็จะได้ขุดไปด้วยดำไปด้วยอยู่นะครับเพราะว่า หญ้ามันเยอะนะครับนี่ หญ้ามันเยอะแล้วก็ ค่อยๆเอาจอบขุดขึ้นแต่ดีหน่อยมันขุดไม่ยากเพราะมันมีน้ำเป็นตม อ่ะมันมีน้ำอยู่บ้างพอเป็นตมมันก็พอให้ พอให้ขุดได้ง่ายๆนี่ครับเห็นอยู่นี้มีแต่หญ้านะ ต้นหญ้านะครับก็จะเดี๋ยวค่อยๆขุดออกมาครับ ไม่รู้ว่าจะได้ขุดไหมเพราะว่า ดำไปดูก่อนนะครับเหลือเวลาอีกสามสิบนาทีนะครับ จะเดินทางกลับนะครับนะ ดีอยู่ นะพอมีเวลาอยู่เดี๋ยวขุดขุดไปแล้วก็ดำไปนะครับ อันนี้ก็ เนี่ยครับขุด ขุดลงมาเป็นแบบนี้แล้วก็เท้าย่ำย่ำเหยียบเหยียบนะครับ ไม่ย่ำก็ได้หรอกปีที่แล้วก็ <laughs> ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดเสร็จ ดำเลยก็มีครับนะดำเลยก็มี แต่ฮะนะพอกันพอได้อยู่แต่ถ้าถ้าถ้าจะให้ดีขุดดีกว่า เพราะว่าถ้าขุดแต่ข้าวมันจะแตกกอได้ดีกว่านะครับ ฮะลุยต่อ วันนี้ เอาละครับตอนนี้ก็ จะได้เวลากลับแล้วครับเพราะว่ากล้าแมดมัดกล้าต้นกล้า สิบกว่ามัดหมดแล้วนี่เห็นไหมถ่ายให้ดูหมดแล้ว นะครับ หมดเรียบร้อยนะครับนี่นะแม่ก็เหลือในกำมือผมก็หมดไปแล้ว เนี่ยครับจนจะหมดนะครับจนจะเสร็จนะครับ เกือบจะเสร็จตรงนี้แต่ก็อีกไกลครับนะนี่ เนี่ยตรงนี้ก็นี่เหลือนิดเดียวไม่เป็นไรก็ค่อยๆทำไปครับ วันไหนว่างถึงจะได้มาทำ ตอนนี้เดินทางไปร้อยเอ็ดก่อนคืนนี้แล้วก็เดี๋ยววัน อังคารหรือวันจันทร์หน้านะครับก็ค่อยมาทำต่อสำหรับผมเพราะว่าผมมีภาระเยอะเนาะจะไม่รู้จะพูดยังไง ใครไม่มีครอบครัวต่างจังหวัดก็จะไม่รู้หรอก อ่าหลายคนอาจจะบอกเอ้ยนั่นนี่นั่นนะครับจริงๆมันก็มีภาระหลายๆอย่างหน่อย จริงๆลูกเขาก็อยากให้เห็นหน้าพ่อแม่ด้วยนะบางที เพราะว่าเจอกันอาทิตย์ละครั้งนะครับเนาะธรรมดานะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าไปโรงเรียนหรือยังอะ ยังไม่โทรไปเลย <laughs> อ่านะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศทุ่งนาช่วงเช้าครับวันนี้ยังไม่มีแดดนะครับ นะยังไม่มีแดดออกเลยสักนิดเดียวโน่นนะครับกำลังจะออกแล้วล่ะ โน่นกำลังจะออก นะนี่ก็ คุณแม่เสร็จแล้วก็เดินทางกลับครับพอแล้วเนี่ย เอาวันละน้อยแหละครับไม่รู้จะทำไงอาชีพหลักก็คืออาชีพหลักนะครับ ส่วนอาชีพรองก็ ก็ค่อยมาทำเอานะครับผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่าส่วนคนมีอาชีพหลักก็คงจะเข้าใจนะครับบางคนเขาก็ไม่ทำนาเลยก็มี แต่เราก็ยังหนีวัฏจักรนี้ไม่ได้นะก็มาค่อยๆมา มาทำเอาก็แล้วกัน <laughs> ไม่รู้จะพูดใดก็นี่แหละก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็ค่อยๆทำเอานะครับทำไปนะครับอย่างน้อยๆก็ ก็ อย่างน้อยๆก็ได้ทำนะครับเห็นไหมครับจากจุดนั้นจนมาถึงนี้ก็ถือว่าได้เยอะอยู่เลยมือนี้นะครับได้อยู่ดีกว่าอยู่เฉยอยู่ อ่า ดีกว่าไม่มาดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับเออพูดอย่างนี้ดีกว่าดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ได้แค่นี้ก็สุดๆแล้วนะครับได้แค่นี้ก็ดีแล้วในเช้านี้นะครับอันนี้ส่วนตรงนี้ก็ ก็ปล่อยมันก่อนแล้วกันนะครับอ่ะไปแม่กลับไป เดี๋ยวจะ ไปทำงานสายนะครับอ่ะ มาแต่เช้าเอานะครับลงทุนมาแต่เช้าเอาก็ไม่รู้จะพูดยังไงล่ะอ่ะสู้ต่อไปมนุษย์โลก โอเคครับเดินทางกัน นี่ครับประมาณนี้เด้อพี่น้องได้อยู่ได้อยู่นี่ เห็นไหมเดี๋ยวตรงตรงนี้แหละไม่ไกลหรอกนี่จากตรงนี้ อ่ะก็มานี่เมื่อวานก็จากตรงนู้นแหละมาก็ สองวันได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเค <laughs> อ่าทำไงได้ก็นี่แหละครับอ่ะ ส่วนกลางวันก็คุณแม่ก็พักผ่อนไป อ่าก็ทำไปเรื่อยครับใครจะเสร็จก่อนก็ไม่เป็นไรปีที่แล้วป่านนี้ยังไม่เสร็จเลยนะ นะครับโอ้ยปีที่แล้วเออปีที่แล้วตอนเนี้ย มิถุนาใช่ไหมพฤษภามิถุนา มิถุนายังไม่เสร็จนะครับก็ยัง ยังไม่ทำอะไรเลยนะปีที่แล้วเนี่ยก็เหลือเยอะอยู่ เนี่ยเนี่ยไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ นะนะถ้ามีเวลาก็มาทำเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็จะหาเวลาเลิกงานมาทำด้วยแหละบางวันเพราะว่า ดวงตะวันมันตกดินช้ามันเอาพูดง่ายๆว่าถ้ามีแสงอยู่ก็สามารถทำได้เดี๋ยวช่วงไหนที่ นะครับช่วงไหนที่ ไม่มีเรียนพิเศษเด็กก็จะมา ก็ต้องใช้คำว่าเรียนพิเศษเพราะว่าเราสอนให้ฟรี เราสอนดนตรีให้เด็กฟรีแล้วก็ผลพลอยได้คือ ได้วงดนตรีของโรงเรียนด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ สอนให้เด็กทุกๆวันวันละหนึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะว่าในชั่วโมงเรียนมันเป็นไปไม่ได้ถึงจะเป็นวิชาดนตรีศิลปะก็ตาม มันไม่สามารถที่จะ เอาเด็ก ทั้งหมดในห้องมาเล่นได้หรอก <laughs> เพราะว่าความสนใจมันแตกต่างกันนะครับอย่างสอนมาก็รู้เลย สอนทั้งศิลปะทั้งดนตรีนี่รู้เลยบางเด็กบางคนเขาชอบศิลปะมากดนตรีเขาไม่ชอบเลย เด็กบางคนชอบดนตรีมาก ศิลปะไม่เอาเลยก็มี <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะโอเคเช้านี้เดินทาง กลับกันครับปิดคลิปกันนะไปครับเช้านี้เดินทาง กลับเนี่ยครับได้ถุงมือวันนี้ก็ดีหน่อยครับ เมื่อวานไม่มีถุงมือเมื่อวานเนี่ยก็ ถือว่า เจ็บนิ้วโป้งแล้วก็นิ้วโป้งเล็บดำเลยเมื่อวานแต่วันนี้ก็นิ้วโป้งฝั่งที่ดำนาก็ก็เจ็บอยู่แต่หมายถึงว่ามัน มันไม่ดำแล้วก็เวลาเราถอนหญ้ามือมันก็จะไม่ ไม่ดำเหมือนปีที่แล้วอย่างปีที่แล้วมือนี่ดำแล้วก็ ล้างไม่ออก นะ ล้างไม่ออกถุงมือปีที่แล้วเป็นถุงมือถุงมือสีขาวซื้อในเซเว่น มันก็ขาดบ่อยก็ซื้อมันก็ทิ้งเลยก็ไม่ใช้เลยพอไม่ใช้เสร็จก็ ก็เป็นมือดำในเวลาเราถอนหญ้าอะไรนี่ก็ดำก็ ทำอะไรไม่ได้ก็ปล่อยมันดำอย่างนั้นแหละจนเสร็จนา นะเป็นสัปดาห์ถึงหายดำ <laughs> มันออกดำๆเขียวๆนะครับนะนะ อ่านี่ก็ ถุงมือก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแตะหน้าจอโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับแตะหน้าจอทำอะไรทั้งโทรศัพท์ได้หมดเลย อ่าถุงมือตัวนี้นะ ใช้ได้ใช้ดีอยู่ <laughs> อ่ะโอเคครับเดินทาง แค่นี้แหละครับ บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไป